เริ่มต้นวันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะครับก็ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินงานตามนโยบายเปิดประเทศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกพร้อมที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ คุณศักดิ์สยามชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของส่วนงานต่างๆภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตามนโยบายการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับเมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยครับก็จะได้รับความสะดวกภายใต้มาตรการการคัดกรองและก็การเฝ้าระวังโรคที่ได้มาตรฐานสากลสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจตามนโยบายนายกรัฐมนตรี ทางด้านผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับก็กล่าวว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้บูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานที่ปฏิบัติงานที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีการจัดฝึกซ้อมใหญ่การบริการโดยผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งกระบวนการทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับก็เป็นไปอย่างราบรื่นส่วนการให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารผู้โดยสารและส่วนต่างๆของท่าอากาศยานทั้งผู้โดยสารขาเข้าและขาออกเนี่ยนะครับในส่วนของประเทศและระหว่างประเทศก็เป็นไปตามมาตรฐานการของสาธารณสุขนะครับหรือ ดี เอ็ม เอช ที ที ตามหลักการ COVID Free Setting และ Universal Prevention นะฮะอย่างเคร่งครัดนั่นเองครับ
ส่วนทางด้านคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีแถลงข่าวนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเปิดจังหวัดปทุมธานีรองรับการท่องเที่ยวค่ะหลังจากที่พบว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยตอนนี้เรามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะประชาชนเองก็ได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นครอบคลุมในทุกภูมิภาค ทางจังหวัดปทุมธานีจึงได้มีการพิจารณาผ่อนคลายกิจกรรมกิจการต่างๆแล้วก็กำหนดมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ส่งผลให้ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะขณะที่ในการทำกิจกรรมรวมตัวมากกว่า สองร้อย คนนะก็จะยังคงจะต้องขออนุญาตจากทางสปก.อำเภอแล้วก็ดำเนินการตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดด้วยส่วนด้านสถานศึกษาค่ะก็ได้มีการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันในโรคในนักเรียนนะคะของทางจังหวัดปทุมธานีก็มีการดำเนินการให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์สองเข็มแก่นักเรียนที่อายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปีก็คือในระดับชั้นมัธยมศึกษาหรือว่าเทียบเท่าก็จะมีจำนวนสถานศึกษาในระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแห่งนะคะจำนวนนักเรียนเนี่ยอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ เจ็ดหมื่ มื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะสำหรับจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ส่วนที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็มีการเปิดเมืองท่องเที่ยวชะอำซันชายพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับโดยมีทางด้านของคุณณัฐวุฒิเพ็ญพรหมสอนนะครับท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีครับท่านก็เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าชาวเพชรบุรีเนี่ยพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเริ่มวันเปิดเมืองชะอำเพชรบุรีทุกภาคส่วนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับช่วยกันคิดช่วยกันทำแนวนโยบายและความพร้อมมาตรการต่างๆเพื่อที่จะเปิดเมืองเพชรบุรีและก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยเองหรือชาวต่างชาติภายใต้มาตรฐานชาพาสและผู้ให้บริการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรมร้านอาหารพนักงานได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจนะครับรวมไปถึงการบริหารจัดการในทุกๆด้านแผนเผชิญเหตุพร้อมดูแลนักท่องเที่ยวทุกรูปแบบเปิดสายด่วนหนึ่งหนึ่งสามสองที่จะต้องดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้มข้นทุกมาตรการเพื่อความปลอดภัยโดยชะอำเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทะเลสนามกอล์ฟและเรื่องของสุขภาพหวังที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากยุโรปอเมริกาจีนเกาหลีญี่ปุ่นซึ่งนอกจากมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วที่นี่ยังมีความสวยงามของวัฒนธรรมที่นักท่องเที่ยวยังคงให้ความสนใจนะครับ
กลับไปต่อกันที่พัทยาตอนนี้ก็แหมเริ่มเตรียมตัวกันแล้วนะคะที่พัทยาค่ะคุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาก็ออกมาการันตีความปลอดภัยพัทยาบลูโซนมั่นใจเมืองพัทยาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผู้ประกอบการชายหาดจอมเทียนนะคะก็มารวมพลังกันเดินหน้าเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวตามที่รัฐบาลกำหนดเปิดประเทศอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะนี่มาพร้อมกันเลยนะคะเข้มแข็งทีเดียวค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะก็หลังจากที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศตอนนี้เร่งกระจายวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ สี่สิบหก ประเทศ ก็เชื่อมั่นเหลือเกินนะคะว่าในเรื่องของความร่วมมือของทุกฝ่ายนั้นจะช่วยทำให้ความคึกคักของพัทยาเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งระบบเศรษฐกิจต่างๆเดินหน้าต่อไปได้โดยจังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยาตอนนี้ก็เร่งทำมาตรการชาพลัสในกลุ่มของผู้ประกอบการทุกสาขาอาชีพค่ะเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะคะในการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องค่ะ
เราไปปิดท้ายกันที่สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีครับเขามีการอบรมเพื่อที่จะยกระดับร้านอาหารและบริการด้านการท่องเที่ยวมาภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับร้านอาหารและบริการด้านการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี หวังที่จะต้องยกระดับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดนะครับให้มีความรู้ในการประกอบอาชีพสามารถทำสื่อออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวปรับตัวตามพฤติกรรมของผู้บริโภคครับซึ่งเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จะต้องหันมาจับจ่ายใช้สอยใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์กันมากขึ้น ซึ่งครั้งนี้เนี่ยการอบรมเนี่ยนะครับเขาก็มีการแนะนำเทคนิคการถ่ายรูปด้วยมือถือการตัดต่อวิดีโอในมือถือด้วยแอปพลิเคชันยอดนิยมนะครับ รวมไปถึงการขายของออนไลน์บน Facebook แล้วก็เทคนิคการไลฟ์สินค้าแล้วก็บริการนะครับจากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ สามารถที่จะให้ผู้รับบริการอบรมเนี่ยเขานำความรู้ตรงนี้แล้วก็ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยนะครับไปใช้ได้จริงจากสถานการณ์ปัจจุบันต่อธุรกิจสามารถประกอบการกิจการของตนเองได้อย่างสบายนะครับ